สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ชาวราศีพิจิกถือได้ว่าเป็นราศีที่แปดของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีพิจิกก็คือแมงป่อง ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับ ค่อนข้างเอาแต่ใจ และน่าหลงไหล ด้วยความที่ดาวพลูโตเป็นดาวประจำราศีนี้ คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและค่อนข้างสุดโต่ง คนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์และสื่อสารตรงกับใจ พวกเขามีความตั้งใจจริงและแน่วแน่ และจะค้นคว้าจนกว่าจะพบความจริง ชาวราศีพิจิกเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่มักตระหนักถึงสถานการณ์อยู่เสมอ และมีลักษณะเป็นพวกเจ้าความคิดอย่างชัดเจนนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์จะจัดทำขึ้นนะครับก่อนปีใหม่นี้นะครับ ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ที่ได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาเปิดฟังคลิปนี้นะครับ ตามหัวข้อนะครับ ทำสิ่งนี้แล้วจะเกิดโชคลาภจะเกิดสิ่งดีๆก่อนปีใหม่นี้แน่นอนนะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟัง อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทำนายทายทักแบบนี้นะครับ การทำคลิปอย่างนี้เป็นเพียงการทำคลิปเพื่อดึงพลังงานบวกๆนะครับ แนะนำสิ่งดีๆให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วก็ไม่ใช่การดูดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้าง และก็ไม่ตรงกับบางท่านบ้างนะครับขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เมื่อฟังแล้วก็เก็บแต่สิ่งดีๆกลับไปนะครับ เรามาดูพลังงานของทุกท่านกันนะครับ ที่ได้เปิดฟังคลิปนี้นะ จะเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างทำอะไรก็ ติดติดขัดขัดนะครับเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับสิ่งอะไรที่รอไว้ก็มีการเลื่อนออกไปนะครับหรือแม้แต่กระทั่งซื้อหวยก็รู้สึกว่าเหมือนจะถูกเฉียดไปเฉียดมาก็ไม่ถูกสักทีนะครับก็เกิดความสงสัยว่ามันเกิดขึ้นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตามันเกิดขึ้นอะไรกับเรานะครับ สิ่งอย่างนี้เขาเรียกว่าบุญมีแต่กรรมบังนะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าหลายๆท่านนะครับที่พลังงานเป็นเช่นนี้นะครับก็อาจารย์อยากจะแนะนำให้ท่านนะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนปีใหม่นี้นะครับ ซึ่งการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในสิ่งที่อาจารย์จะแนะนำนี้อาจจะแปลกใหม่จากทุกที่ที่ท่านเคยเห็นมานะครับไม่ใช่การปูผ้าขาวไหว้กลางบ้านนะครับแต่จะเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับรอบบ้านนะครับไหว้สี่ทิศนะครับ อันนี้เหมาะกับคนที่ มีบ้านเดี่ยวนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือแม้แต่อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับถ้ามีบ้านเดี่ยวมีสถานที่มีรั้วรอบบ้านหรือไม่มีก็มีเขตบ้านของตัวเองนะครับ ในการไหว้นะครับให้เตรียมของคาวหวานนะครับแล้วแต่ท่านจะจัดได้เลยถ้าเป็นไปได้นะครับขอให้เป็นไก่หรือว่าเป็นหมูนะครับ สับนะครับหั่นหั่นแล้วก็มีของหวานทำเป็นกระทงใบตองนะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ให้ไหว้ทีละจุดนะครับเริ่มจากมุมซ้ายของบ้านนะครับถ้าเราจากถ้าเราอยู่บ้านเราหันหน้าออกนะครับ การไหว้นี้ให้จุดธูปหนึ่งดอกนะครับและก็เทียนหนึ่งเล่มนะครับ ส่วนคำกล่าวคำอุทิศอะไรต่างๆนานานะครับถ้าเกิดว่ากัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สนใจอยากจะไหว้ก็แอดไลน์ทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมที่อาจารย์ได้นะครับการไหว้นี้อาจารย์แนะนำให้ไหว้ในช่วงตีสามถึงตีสี่หรือไม่เกินตีห้านะครับ สาเหตุที่แนะนำให้ไหว้ช่วงนี้ตามความเชื่อนะครับ เวลาตีสามนี้ถือได้ว่าเป็นเวลาของวิญญาณนะครับเมื่อเราไหว้นี้จะเกิดปรากฏการณ์อะไรแปลกๆให้เห็นนะครับเช่นเทียน มีการแสงกระ กระพริบกระพริบเป็นพิเศษนะครับหรือแบบขนเราก็จะตั้งขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ไหว้สี่ทิศนะครับไหว้กล่าวเสร็จจุดธูปจุดเทียนเสร็จนะครับแล้วก็ เคลื่อนไปอีกทิศหนึ่งนะครับด้านหลังบ้านนะครับแล้วก็ย้ายตามมุมสรุปก็คือว่าเป็นมุมบ้านสี่มุมนะครับไม่ใช่ในบ้านนะอันนี้คือรั้วบ้านนะครับแต่อยู่ในเขตบ้านของเราเองนะครับ การทำพิธีไหว้เช่นนี้นะครับเป็นการเลี้ยงผีบ้านผีเรือนนะครับให้เขาเหล่านั้นนะครับได้กินอาหารที่อร่อยอร่อยที่เราได้ตั้งใจจะไหว้นะครับแล้วเขาก็จะมาประทานพรประทานโชคให้เรานะครับไหว้ก่อนวันที่สิบหกจะดีมากนะครับวันที่สิบหก วันที่สิบหกหวยออกนะครับดีไม่ดีอาจจะได้รับโชคในช่วงวันที่สิบหกนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือคำแนะนำดีๆจากอาจารย์ในช่วงของธันวาคมก่อนจะปีใหม่นี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีโอกาสได้รับฟังนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังนะครับถ้าเกิดว่าเขาได้รับคำแนะนำนี้ไปไหว้ไปอะไรนะครับที่บ้านเขาเองนะครับให้ ผีบ้านผีเรือนได้รับของไหว้นะครับมันก็จะเกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันไปนะครับ และนี่ก็คือสิ่งดีๆที่อาจารย์ ได้หยิบยกมาแนะนำในช่วงเดือนนี้นะครับหากท่านใด ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปแล้วอาจารย์ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับอะไรที่มันติดติดขัดขัดก็ขอให้มันผ่านไปปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้ได้รับโชคขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับใครที่ตกงานก็ขอให้ได้งานทำนะครับใครที่คิดจะทำธุรกิจ ทำการค้าก็ขอให้ได้เจอธุรกิจดีๆเหมาะสมกับตัวเองทำแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ